5 ธันวาคม 2564 วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1 ธันวาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย นำนักศึกษาอายุระหว่าง 12-17 ปี เข้ารับการฉีดวัคซีน เข็มที่ 2 ณ หอประชุมพระยาเต่างอย อำเภอเต่างอย ในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย ได้นำนักศึกษาเข้าร่วม โครงการฝึกอบรมเยาวชนอาสา รักษาดินแดน ต้านภัยยาเสพติด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ กองร้อยอาสา รักษาดินแดน จังหวัดสกลนครที่ 1 ในวันที่ 9 ธันวาคม กศน.ตำบลบึงทวาย และกศน.ตำบลนาตาล จัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมรับการนิเทศ จากคณะนิเทศ กศน.อำเภอเต่างอย ในวันที่ 13 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมรับการนิเทศจากคณะนิเทศ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 14 ธันวาคม กศน.ตำบลจันเพญ จัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมรับการนิเทศ จากคณะนิเทศ กศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 17 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย ร่วมกิจกรรมของโครงการห้องสมุดชาวตลาดพญาเต่างอย ณ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วันที่ 29 ธันวาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย ร่วมจัดสถานที่และจัดมุมหนังสือในจุดตรวจเทศกาลปีใหม่ 2565 ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเต่างอย ณ จุดตรวจหน้ากศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 ธันวาคม กศน.ตำบลบึงทวาย จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตร การทำไม้กวาดดอกหญ้า จำนวน 35 ชั่วโมง ณ ศาลาวัดบ้านบึงน้อย หมู่ 2 ตำบลบึงทวาย วันที่ 16 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม กศน.ตำบลนาตาล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 10 ชั่วโมง หลักสูตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าคาม ณ บ้านม่วงคำหมู่ 4 ตำบลนาตาล ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม กศน.ตำบลเต่างอย จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน จำนวน 35 ชั่วโมง หลักสูตร การสานตะกร้าหวาย ณ บ้านนางอย หมู่ 4 ตำบลเต่างอย วันที่ 20 ธันวาคม กศน.ตำบลจันเพญ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 3 ชั่วโมง หลักสูตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าคาม ณ บ้านบึงสา หมู่ 3 ตำบลจันเพญ ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม กศน.ตำบลจันเพญ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 10 ชั่วโมง หลักสูตร การทำขนมชั้น และขนมเทียนแก้ว ณ บ้านห้วยหวด หมู่ 4 ตำบลจันเพญ ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม กศน.ตำบลนาตาล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มชั้นเรียน จำนวน 35 ชั่วโมง หลักสูตร การทอผ้าคาม ณ บ้านอ่างคำหมู่ 7 ตำบลนาตาล ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม กศน.ตำบลบึงทวาย จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 10 ชั่วโมง หลักสูตร การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองบัว หมู่ 5 ตำบลบึงทวาย วันที่ 23 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จิตอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ วัดบ้านนางอย หมู่ 4 ตำบลเต่างอย วันที่ 24 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อส่งเสริมสุขภาวะอนามัย ในชุมชนสำหรับผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านตากแดด หมู่ 4 ตำบลบึงทวาย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่น ๆ ที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 3 ธันวาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดวัชพืช และทำความสะอาดบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยหวด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 ณ บริเวณลานจอดรถ อ่างเก็บน้ำห้วยหวด อุทยานแห่งชาติภูผายน บ้านห้วยหวด หมู่ 4 ตำบลจันเพ็ญ วันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกา บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย ได้ร่วมจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมอำเภอเต่างอย วันที่ 4 ธันวาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมต้อนรับนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร มามอบผ้าห่มสภากาชาดไทย จำนวน 333 ผืน เพื่อบรรเทาภัยหนาวให้กับประชาชนอำเภอเต่างอย ณ หอประชุมโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ในวันที่ 14 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย ได้รับมอบหมายจากนางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย ให้เข้าร่วมทำโรงทาน พร้อมเข้าร่วมบริจาคโลหิต ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ 21 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษากศน.อำเภอเต่างอย นำสิ่งของผ้าห่ม และเงินสด ร่วมบริจาคเพื่อสนับสนุนร้านมัจฉากาชาดจังหวัดสกลนคร เพื่อใช้ในการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอเต่างอย รับมอบณที่ว่าการอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันจันทร์ บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าแถวเคารพธงชาติ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 2 ธันวาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมอบต.เต่างอย วันที่ 2 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประชุมบุคลากรประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ครั้งที่ 10 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของเดือนที่ผ่านมา ณ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 5 ธันวาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เข้าร่วมกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตร ณ วัดสิริมังคละ และในเวลา 8:30 น.พิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ หอประชุมอำเภอเต่างอย วันที่ 8 ธันวาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาศ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับ กศน.ตำบล สู่กศน.ตำบล 5D พรีเมียม และพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมแสดงความยินดีกับท่านผอ.พรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในวาระการย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ลานเพลิน สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม นางสาวจันจิราสุวรรณการีกุล บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาดูงาน ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับ กศน.ตำบลสู่กศน.ตำบล 5D พรีเมียม และพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม นายณฤพล ศรีปากดี หัวหน้าครูกศน.ตำบลจันเพ็ญ เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมวสิตา สถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 15 ธันวาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ พิจารณาบำเหน็จความชอบ ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านยาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการในระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2564 จังหวัดสกลนคร ณ สำนักงานกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ธันวาคม เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมรับชมบรรยาย หัวข้อ แนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ใต้สถานการณ์โควิด-19 ณ กศน.อำเภอเต่างอย ในวันที่ 16 ธันวาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการสำรวจข้อมูล ค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานกศน.ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมชี้แจงสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ กศน.อำเภอเต่างอย ในวันที่ 16 ธันวาคม นายวีระศักดิ์ สัพโส หัวหน้าครูกศน.ตำบล และนางสาวธัญนันท์กองเพชรทวียศ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจง โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียน นักศึกษาที่ไม่ได้เรียนต่อ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ กศน.อำเภอเต่างอย ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 23 ธันวาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร และร่วมเลี้ยงส่งผู้อำนวยการ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำเภอเต่างอย ณ โรงพยาบาลเต่างอย วันที่ 23 ธันวาคม นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมหารือ หัวข้อราชการเร่งรัด การดำเนินงานตามนโยบาย สำนักงานกศน.ปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนครเพื่อประชาชน ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม PC แกรนด์พาเลซ คอนเวอร์ชั่นฮอลล์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 ธันวาคม กศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมอบรมการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ กศน.อำเภอเต่างอย สามารถติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเต่างอย ได้ทาง Facebook กศน.อำเภอเต่างอย และช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่าสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน กศน.อำเภอเต่างอย ได้ทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ